คืนฝนพรำในชุมชนเงียบสงบเสียงสวดมนต์จากศาลเล็กหน้าบ้านดังแผ่วราวปลอบประโลมหัวใจผู้คนหญิงสาวเจ้าของบ้านจุดธูปไหว้ด้วยความหวังเพียงอย่างเดียว ขอลูกสักคนให้ชีวิตครอบครัวสมบูรณ์เธอ เชื่อในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา และเชื่อในคำแนะนำของผู้รู้ผู้หนึ่งที่ปรากฏตัวอย่างอ่อนน้อมสุภาพและเปี่ยมศรัทธาแต่คืนนั้นความศรัทธากลับกลายเป็นเงามืดเช้ามืดวันถัดมาเพื่อนบ้านพบประตูบ้านแง้มเสียงวิทยุยังเปิดค้างกลิ่นธูปคละคลุ้งในห้องนั่งเล่นก่อนภาพที่ไม่มีใครอยากเห็น ร่างหญิงสาวนอนแน่นิ่งรอยรัดคอปรากฏชัดดวงตาเปิดค้างราวกับกำลังถามว่าทำไม ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีทรัพย์สินหายไปมีเพียงความเงียบงันที่หนักอึ้งตำรวจเข้าพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานแต่ทุกอย่างเหมือนถูกลบเลือนผู้ต้องสงสัยรายแล้วรายเล่าถูกตัดออกพิธีกรรมที่เธอทำในคืนนั้นกลายเป็นจุดเดียวที่เชื่อมโยง แต่ผู้รู้คนนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีชื่อจริงไม่มีที่อยู่แน่ชัดเหลือเพียงคำบอกเล่าคลุมเครือปีแล้วปีเล่าผ่านไปคดีถูกเก็บเข้าลิ้นชักฝุ่นจับครอบครัวผู้ตายใช้ชีวิตอยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบจนกระทั่งเบาะแสเล็กน้อยโผล่ขึ้นจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิด วัดชนบทแห่งหนึ่งไกลออกไปหลายจังหวัดมีพระรูปหนึ่งที่ชาวบ้านศรัทธาอย่างยิ่งท่านพูดน้อยใจเย็น และมักช่วยเหลือผู้หญิงที่มาขอพรเรื่องลูกเสมอเจ้าหน้าที่เริ่มเชื่อมโยงเงื่อนงำรูปถ่ายเก่าๆคำบอกเล่าที่ไม่ตรงกันเส้นเวลาที่ทับซ้อนกันอย่างน่าประหลาดทุกอย่างค่อยๆประกอบร่างเป็นภาพเดียวกันชายผู้หายไปในคืนนั้นอาจไม่ได้หายไปไหนเลยเขาเพียงแค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าและซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าเหลืองเมื่อการสืบสวนถูกเปิดอีกครั้งความจริงบางอย่างเริ่มขยับเข้าใกล้แต่ยิ่งเข้าใกล้เท่าไรอุปสรรคก็ยิ่งหนาขึ้นศรัทธาของชุมชนความกลัวบาปความเงียบที่คนเลือกจะรักษาไว้และคำถามที่ยังค้างคาหากคนที่ทุกคนเชื่อใจที่สุดคือคนเดียวกับที่พรากชีวิตหญิงสาวไปในคืนนั้นจริงแล้วใครกันแน่ที่รู้ความจริงมาตลอดการเฝ้าติดตามเริ่มต้นอย่างเงียบเชียบเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นญาติโยมเข้าวัดฟังธรรมทำบุญ และเฝ้ามองพฤติกรรมของพระรูปนั้นทุกฝีก้าวท่านดูสงบสำรวมไม่ต่างจากพระทั่วไป แต่บางครั้งสายตาที่ทอดมองผู้หญิงที่มาขอพรกลับแฝงบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เหมือนคนที่รู้จักความลับของอีกฝ่ายทั้งที่เพิ่งพบกันครั้งแรกมีหญิงคนหนึ่งเล่าว่าทุกครั้งที่เธอเข้าพบพระรูปนั้นจะพูดประโยคเดิมซ้ำๆราวกับท่องจำ ความปรารถนาจะเป็นจริงต้องเชื่อฟังทุกขั้นตอน คำพูดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สะดุดใจเพราะคล้ายกับคำให้การในสำนวนคดีเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนอย่างน่าประหลาดแฟ้มคดีเก่าถูกเปิดอีกครั้งภาพสเก็ตใบหน้าผู้ต้องสงสัยถูกนำมาเทียบกับภาพพระในปัจจุบันริ้วรอยอาจเปลี่ยนไปแต่โครงหน้าแววตา และไฝเล็กๆข้างคิ้วซ้ายยังคงอยู่ที่เดิมราวกับอดีตไม่เคยจากไปไหนมันแค่รอวันที่จะถูกเรียกกลับมาคืนหนึ่งหลังพิธีสวดดึกเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นพระรูปนั้นแยกตัวออกจากกุฏิเดินไปยังศาลเก่าหลังวัดจุดที่ชาวบ้านไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานผิดปกติราวกับกำลังระลึกถึงบางอย่างเสียงสวดในลำคอแผ่วเบาแต่แฝงความกระสับกระส่ายเช้าวันต่อมามีหญิงสาวอีกคนมาที่วัดด้วยสีหน้าหม่นหมองเธอเล่าว่า เมื่อคืนฝันร้ายเห็นหญิงคนหนึ่งถูกรัดคอในบ้านที่ไม่คุ้นตา และมีชายในผ้าเหลืองยืนมองอยู่เงียบๆความฝันนั้นทำให้เธอขนลุกและยิ่งหวาดกลัวเมื่อรู้ว่าพระรูปที่เธอไปขอพรคือคนเดียวกับชายในฝัน การสืบสวนคืบหน้าแต่ก็เต็มไปด้วยแรงต้านเสียงกระซิบในชุมชนเริ่มดังขึ้นบางคนไม่พอใจที่ตำรวจลบหลู่พระบางคนเตือนให้หยุดก่อนจะเกิดเรื่องร้ายทุกก้าวย่าง จึงต้องระมัดระวังเพราะความจริงที่กำลังจะถูกเปิดอาจสั่นคลอนศรัทธาของผู้คนทั้งหมู่บ้าน และในคืนหนึ่งที่ฟ้าปิดสนิทไร้แสงดาวพระรูปนั้นเรียกเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปพบเป็นการส่วนตัวพร้อมรอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขาพูดเพียงว่า บางเรื่องถ้าขุดลึกเกินไปอาจไม่มีใครรับผลของมันไหว ก่อนจะหยุดนิ่งเหมือนกำลังรอฟังคำตอบบางอย่างคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในกุฏิอึดอัดราวกับอากาศหยุดไหลเจ้าหน้าที่พยายามควบคุมสีหน้านั่งลงอย่างสงบเหมือนญาติโยมทั่วไปพระรูปนั้นจ้องมองอยู่นานก่อนจะยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ไม่ได้ให้ความเมตตาแต่เหมือนคนที่มั่นใจว่าอีกฝ่ายรู้อะไรบางอย่างแล้วโยมเคยเชื่อเรื่องกรรมเก่าไหมเขาถามเสียงเบา บางคนหนีกรรมได้ชั่วคราวแต่หนีใจตัวเองไม่ได้คำนั้นเหมือน keyword ที่กระตุกความทรงจำในแฟ้มคดีคำว่าหนีกรรม และใจปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบันทึกคำให้การของผู้ต้องสงสัยเมื่อหลายปีก่อนแม้ จะไม่เคยถูกยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันแต่รูปแบบคำพูดกลับตรงกันอย่างน่าขนลุกหลังจากคืนนั้นการเฝ้าระวังเข้มข้นขึ้นมีการตรวจสอบประวัติย้อนหลังอย่างละเอียดเส้นทางการเดินทางการบวชการย้ายวัตถุช่วงเวลามีช่องว่างบางช่วงที่อธิบายไม่ได้ และช่องว่างนั้นเชื่อมตรงกับช่วงเวลาหลังเกิดคดีฆาตกรรมพอดี หลักฐานชิ้นสำคัญเริ่มโผล่ขึ้นจากบ้านร้างใกล้วัดเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปเจอกล่องไม้เก่าฝังดินอยู่ใต้ต้นโพ ภายในมีเชือกเส้นหนึ่งซีดเก่า แต่ยังคงสภาพการถักแบบเดียวกับรอยรัดคอของผู้ตายเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนเมื่อข่าวนี้หลุดออกไปความสงบของหมู่บ้านก็เริ่มสั่นคลอนพระรูปนั้นกลับนิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่ปฏิเสธไม่อธิบายแค่ปิดกุฏิ และงดรับแขกชาวบ้านบางส่วนเริ่มลังเลศรัทธาที่เคยมั่นคงเริ่มมีรอยร้าวบางคนจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเห็นท่านถือกล่องไม้คล้ายกันในช่วงแรกที่มาบวชแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆคืนถัดมาฝนตกหนักฟ้าร้องกึกก้องเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพระรูปนั้นหายไปจากวัดกุฏิเปิดทิ้งไว้ไฟยังสว่างเหมือนเพิ่งออกไปไม่นานการไล่ล่าเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งราวกับอดีตกำลังซ้ำรอย ร่องรอยนำไปสู่บ้านหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานาน บ้านแบบเดียวกับที่หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายเคยอาศัยอยู่ในวันสุดท้ายของชีวิตประตูไม้ส่งเสียงเอียด เมื่อถูกผลักเข้าไป และในความมืดนั้นมีเสียงหายใจแผ่วเบาดังมาจากมุมห้อง ไฟฉายสาดไปตามผนังที่ลอกเป็นแผ่นกลิ่นอับผสมกลิ่นธูปเก่า ทำให้หายใจติดขัดเสียงหายใจนั้นหยุดลงชั่วขณะเหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองถูกพบแล้วจากมุมห้องเงาร่างในผ้าเหลืองขยับช้าๆก่อนจะก้าวออกมาแววตาที่เคยสงบกลับแข็งกร้าวว่างเปล่าราวกับไม่มีอะไรให้ต้องปกปิดอีกต่อไป โยมตามมาจนได้สินะเขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไม่ต่างจากคืนในกุฏิที่นี่คือที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและควรจบลงเจ้าหน้าที่พยายามเจรจาแต่คำพูดกลับเหมือนไหลผ่านเขาเดินวนรอบห้องใช้นิ้วลูบรอยรัดบนเสาไม้เหมือนกำลังทบทวนความทรงจำที่ฝังแน่นเสียงฝนกระหน่ำหลังคาดังกลบทุกอย่างภาพในอดีตเริ่มผุดขึ้นราวกับฉายซ้ำ หญิงสาวที่คุกเข่าขอพรความหวังในดวงตาและเชือกเส้นเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นความตายศรัทธามันทำให้คนยอมทุกอย่างเขาพึมพำแม้กระทั่งยอมตายคำสารภาพครึ่งหนึ่งนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ชะงักเพราะมันไม่ใช่การปฏิเสธแต่ก็ไม่ใช่การยอมรับเต็มปากเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นจากนอกบ้านสัญญาณว่า กำลังเสริมมาถึงใกล้แล้วพระรูปนั้นหยุดเดินหันมามองประตูแล้วหัวเราะเบาๆอย่างคนที่รู้ว่าทางหนีแคบลงทุกทีทันใดนั้นเขาก็หยิบเชือกเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ขึ้นมาเชือกเส้นเดียวกับที่พบในกล่องใต้ต้นโพเส้นใยเก่าๆสั่นไหวในมือราวกับยังมีชีวิต โยมอยากรู้ความจริงทั้งหมดไหม เขาถามดวงตาจับจ้องแน่นิ่งความจริงที่ทำให้ไม่มีใครกลับไปเชื่ออะไรได้เหมือนเดิมอีกฝีเท้านอกบ้านใกล้เข้ามาเสียงเรียกชื่อดังปะปนกับเสียงฝน แต่ภายในห้องเวลากลับเหมือนหยุดนิ่งเหลือเพียงคำถามเดียวที่ลอยค้าง เขาจะเลือกพูดทุกอย่างออกมา หรือจะพาความลับนั้นหายไปพร้อมกับความมืดอีกครั้งท่ามกลางความโกลาหลเสียงฝีเท้าที่ดังระงมพระรูปนั้นถูกล้อมไว้ด้วยเจ้าหน้าที่แต่สายตาเขายังคงจับจ้องเชือกบนโต๊ะราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยังเชื่อมเขากับตัวตนเดิมก่อนจะถูกพาออกจากบ้านเขาหยุดก้าวชั่วครู่แล้วหันกลับมาพูดเบาๆโดยไม่มองใครเป็นพิเศษมีอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องทั้งหมดคำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักเจ้าหน้าที่หันมามองหน้ากันทันทีชื่อหนึ่งผุดขึ้นในความคิด ชายที่เคยช่วยจัดพิธีชายที่ให้ที่พักพิงหลังเกิดเหตุ และเป็นคนแรกที่แนะนำให้เขาบวชเพื่อตัดกรรม แต่ในสำนวนคดีชายคนนั้นถูกบันทึกไว้แค่ว่าเป็นพยานเลือนรางไม่เคยถูกตามตัวได้เมื่อถูกควบคุมตัวขึ้นรถพระรูปนั้นไม่พูดอะไรอีกฝนยังคงตกไม่หยุดเหมือนล้างร่องรอยบางอย่างออกจากถนนแต่ไม่อาจล้างคำสารภาพครึ่งครึ่งกลางกลางที่ทิ้งไว้ได้เช้าวันต่อมาข่าวการจับกุมแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านแตกตื่นวัดที่เคยสงบถูกสื่อปักหลักผู้ศรัทธาบางคนร้องไห้บางคนโกรธบางคนปฏิเสธจะเชื่อว่าพระดีๆจะเป็นฆาตกรได้ศรัทธาเริ่มแยกผู้คนออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนในห้องสอบสวนพระรูปนั้นนั่งนิ่งในชุดนักโทษแสงไฟสีขาวส่องลงบนใบหน้าที่ดูแก่ลงในชั่วข้ามคืนเจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มใหม่วางภาพถ่ายอีกใบลงตรงหน้าเป็นภาพชายวัยกลางคนที่หายตัวไปหลังคดีเมื่อยี่สิบปีก่อนคนนี้ใช่ไหมเสียงถามดังขึ้นเขาไม่ตอบทันทีเพียงยิ้มมุมปากเล็กน้อย ถ้าไม่มีเขาพิธีนั้นก็ไม่มีวันเริ่มเขากล่าวในที่สุดและถ้าไม่มีข้ามันก็คงไม่จบแบบนั้นคำตอบที่คลุมเครือยิ่งทำให้คดีซับซ้อนขึ้นเครือข่ายความเชื่อความเงียบและผลประโยชน์ค่อยๆโผล่ขึ้นจากเงามืดราวกับคดีนี้ ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่เป็นบาดแผลที่ฝังลึกในชุมชนมานานขณะเดียวกันทีมสืบสวนอีกชุดหนึ่งเริ่มออกตามหาชายปริศนาคนนั้นร่องรอยสุดท้ายพาไปยังจังหวัดชายแดนที่ซึ่งมีวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง และพระใหม่ที่เพิ่งบวชได้ไม่นานใช้คำสอนและพิธีกรรมที่คุ้นหูอย่างน่าประหลาดและในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้ต้องหาหลักคำถามหนึ่งยังคงค้างคา แท้จริงแล้วใครคือคนที่เริ่มพิธีกรรมนี้ขึ้นตั้งแต่แรก และยังมีความลับอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ถูกพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียวการเดินทางสู่จังหวัดชายแดนเต็มไปด้วยความตึงเครียดถนนยาวเหยียดตัดผ่านป่า และหมู่บ้านเล็กๆที่ดูเหมือนเวลาจะเดินช้าลงทีมสืบสวนพยายามเก็บทุกเบาะแสอย่างเงียบที่สุด เพราะชื่อของวัดและพิธีกรรมเริ่มแพร่สะพัดไปก่อนหน้าแล้วหากพลาดเพียงก้าวเดียวคนที่ตามหาอาจหายไปอีกครั้ง วัดเล็กๆนั้นตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านห่างไกลผู้คนพระใหม่รูปหนึ่งจำพรรษาอยู่เพียงลำพังชาวบ้านเล่าว่า เขาเพิ่งมาบวชไม่นานแต่กลับมีคนจากต่างถิ่นแวะเวียนมาขอพรไม่ขาดสาย โดยเฉพาะเรื่องลูกเรื่องดวงและการตัดกรรมเก่าคำพูดเหล่านี้เหมือนเสียงสะท้อนจากอดีตที่คุ้นเคยจนขนลุกเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปพบพระรูปนั้นแสดงท่าทีสุภาพนอบน้อม แต่แววตากลับวูบไหวเมื่อถูกถามถึงพิธีกรรมเฉพาะที่ไม่มีในพระไตรปิฎกเขาหลีกเลี่ยงคำตอบบอกเพียงว่าเป็นคำสอนที่ถ่ายทอดกันมา และไม่ขอเอ่ยถึงผู้ถ่ายทอดให้ฟัง คืนนั้นเองมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้าเครื่องของหัวหน้าทีมเสียงปลายสายกระซิบสั้นๆว่า ถ้าอยากรู้ว่าฆาตเกิดได้อย่างไรให้ดูคนที่ได้ประโยชน์จากความเชื่อก่อนสายจะตัดไปเหลือเพียงความเงียบและคำถามที่หนักอึ้งในเวลาเดียวกันที่เรือนจำพระผู้ต้องหาหลักนั่งอยู่คนเดียวในห้องขังแสงไฟสลัวทำให้เงาใบหน้าดูแปลกไปเขาหลับตาเหมือนทำสมาธิ แต่ริมฝีปากขยับแผ่วเบาราวกับสวดมนต์ให้ใครบางคนที่อยู่นอกกำแพงนั้นทันได้หนีไปไกลกว่านี้แฟ้มคดีเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆรายชื่อผู้เกี่ยวข้องขยายจากคนสองคนเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายความเชื่อที่เคยดูบริสุทธิ์เริ่มเผยให้เห็นด้านมืด และยิ่งขุดลึกเท่าไรก็ยิ่งพบว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่เคยผ่านพิธีเดียวกันแต่รอดมาได้เพราะบางอย่างผิดพลาดในคืนนั้นคำให้การหนึ่งจากผู้รอดชีวิตทำให้ทุกคนเงียบงันเธอบอกว่าก่อนพิธี จะเริ่มมีชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังม่านไม่ได้สวมผ้าเหลือง แต่เป็นคนที่ออกคำสั่งจริงๆเสียงของเขาสงบเย็น และคุ้นหูอย่างประหลาดเมื่อภาพสเก็ตจากคำบอกเล่าถูกวาดเสร็จเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมองมันอยู่นานก่อนจะพูดออกมาช้าๆว่าใบหน้านี้ไม่ใช่หน้าคนแปลกหน้าเลยและว่ากันตามตรงมันคือใบหน้าของใครบางคนที่เคยอยู่ในแฟ้มคดีนี้ มาตั้งแต่วันแรกเพียงแต่ไม่เคยมีใครคิดจะมองเขาในฐานะผู้ต้องสงสัยมาก่อนชื่อในแฟ้มคดีถูกวงด้วยปากกาสีแดงตัวอักษรที่เคยถูกมองข้ามกลับเด่นชัดขึ้นมาทันทีเขาไม่ใช่พระไม่ใช่ผู้ทำพิธีแต่เป็นคนที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การหาคนทำพิธีสถานที่ไปจนถึงการหายตัวหลังเกิดเหตุชายคนนี้เคยให้ปากคำในฐานะผู้ช่วยเหลือเป็นคนดีมีศรัทธา และรู้จักผู้ตายเป็นอย่างดีเกินกว่าจะถูกสงสัย เมื่อทีมสืบสวนย้อนดูประวัติอีกครั้งจึงพบว่าทุกครั้งที่มีพิธีลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นชื่อของเขามักจะปรากฏอยู่ใกล้ๆเสมอในฐานะผู้แนะนำผู้ประสานหรือคนพามาและหลังคดีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาเป็นคนเดียวที่รู้เส้นทางหลบหนีทั้งหมดหมายเรียกถูกออกอย่างเงียบๆแต่ก่อนจะถึงมือเป้าหมายบ้านของชายคนนั้นกลับถูกไฟไหม้กลางดึกเอกสารเก่าภาพถ่าย และสมุดบันทึกถูกเผาจนเหลือเพียงเถ้าถ่านราวกับมีใครบางคนรีบลบอดีตก่อนจะถูกเปิดโปงท่ามกลางซากไม่เจ้าหน้าที่พบวัตถุหนึ่งรอดมาได้ เหรียญพระเก่าที่มีรอยบิ่นเล็กๆขอบเดียวกับเหรียญที่พบในบ้านผู้ตายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหลักฐานชิ้นนี้ทำให้ภาพทั้งหมดเริ่มชัดขึ้นอย่างน่ากลัวในห้องสอบสวนพระผู้ต้องหาหลักเห็นภาพเหรียญนั้นก็หลับตาลงช้าๆเขาไม่เคยเชื่อในบาปบุญเขาพูดเสียงแผ่ว แต่เขาเชื่อว่าศรัทธาคืออำนาจคำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากคดีฆาตกรรมกลายเป็นเรื่องของการควบคุมความกลัว และผลประโยชน์ที่สั่งสมมานานผู้หญิงหลายคนถูกหลอกให้เชื่อว่าหากไม่ทำพิธีชีวิตจะพังพินาศ และหากทำก็ต้องยอมทุกอย่างโดยไม่ถามขณะเดียวกันชายผู้ถูกวงชื่อกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้งทิ้งไว้เพียงเงื่อนงำว่า เขาอาจไม่เคยตั้งใจจะหนีตั้งแต่แรกแต่อาจกำลังมองหาโอกาสสุดท้ายเพื่อปิดปากใครบางคน หรือบางความจริง และในคืนที่เงียบงันสายลับแจ้งข่าวด่วนเข้ามาว่ามีคนเห็นชายลักษณะตรงกับผู้ต้องสงสัยปรากฏตัวใกล้วัดแห่งหนึ่ง วัดเดียวกับที่หญิงสาวผู้ตายเคยไปทำพิธีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนชีวิตของเธอจะถูกพรากไปในคืนนั้นทีมสืบสวนรีบเคลื่อนกำลังไปยังวัดนั้นทันทีท้องฟ้ายามค่ำคืนปิดสนิทลมพัดแรงจนต้นไม้เสียดสีกันเกิดเสียงครวญคล้ายคำเตือนวัดที่เคยดูสงบกลับมีเงาคนเคลื่อนไหวอยู่หลังศาลาเก่าแสงเทียนริบหรี่สะท้อนเงายาวผิดรูปบนพื้นหินชายผู้ถูกตามหาปรากฏตัวในที่สุดเขาไม่ตกใจไม่วิ่งหนีเพียงยืนมองพระประธานด้วยสีหน้าสงบอย่างน่าประหลาดราวกับมาที่นี่ เพื่อรอใครบางคนมากกว่าหลบซ่อนเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเขาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า กว่าจะมาถึงก็ช้ากว่าที่คิดนะเขายอมถูกควบคุมตัว โดยไม่ขัดขืนระหว่างทางไปสถานีเขาเล่าเองว่าทุกอย่างเริ่มจากความเชื่อที่ขายได้ง่ายคนสิ้นหวังคือคนที่ยอมจ่ายแพงที่สุดไม่ว่า จะด้วยเงินความลับหรือชีวิตของตัวเองเขาเป็นคนคิดพิธีเป็นคนเลือกเหยื่อ และเป็นคนที่รู้ว่าใครควรรับบทไหนในละครศรัทธานี้เมื่อถูกถามถึงหญิงสาวผู้ตายเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า มันไม่ควรไปไกลขนาดนั้นแต่เมื่อเกมเริ่มแล้วใครก็หยุดไม่ได้คำพูดนั้นทำให้ห้องสอบสวนเงียบงันเพราะมันไม่ใช่คำสำนึกผิดหากเป็นคำยอมรับว่าเขาเห็นชีวิตคนเป็นเพียงตัวแปรหนึ่งของพิธีกรรมในขณะเดียวกันข่าวการจับกุมแพร่กระจายออกไปศรัทธาที่เคยปิดปากผู้คนเริ่มคลายผู้รอดชีวิตอีกหลายคนเริ่มออกมาให้ข้อมูลชิ้นส่วนความจริงค่อยๆต่อกันใกล้สมบูรณ์แต่ก่อนที่คำให้การทั้งหมดจะถูกบันทึกชายคนนั้นกลับขอพบพระผู้ต้องหาหลัก เป็นการส่วนตัวในห้องเยี่ยมที่มีกระจกกั้นทั้งสองมองกันเงียบๆไม่มีคำขอโทษไม่มีคำโกรธมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่สื่อว่าต่างคนต่างรู้บทบาทของตัวเองดีก่อนจะถูกพาตัวออกไปชายคนนั้นพูดทิ้งท้ายกับเจ้าหน้าที่ว่าคิดว่าจบแล้ว หรือเขาหันมายิ้มศรัทธาที่ถูกสร้างขึ้นมันไม่ตายพร้อมคนสร้างง่ายๆหรอกคำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวทุกคนเพราะแม้ผู้ต้องสงสัยจะถูกจับครบเครือข่ายจะถูกเปิดโปงแต่เงาของความเชื่อผิดๆที่ฝังรากในสังคม ยังคงอยู่และอาจกำลังรอใครสักคนมาสวมบทบาทต่อไป โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าพิธีกรรมนี้จะทิ้งเหยื่อรายต่อไปไว้ที่ไหนการพิจารณาคดีใช้เวลายาวนานหลักฐานคำให้การและความจริงที่ถูกซ่อนใต้ศรัทธาค่อยๆถูกเปิดต่อหน้าสาธารณชนพระผู้ต้องหาหลักยอมรับทุกขั้นตอนของพิธีในคืนนั้นน้ำเสียงนิ่งราวกับเล่าเรื่องของคนอื่นส่วนชายผู้อยู่เบื้องหลังถูกตัดสินว่า เป็นผู้วางแผนชักใย และแสวงหาประโยชน์จากความสิ้นหวังของผู้คนโทษที่ได้รับหนักหนาจนไม่มีวันกลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิมได้อีกวันที่ศาลอ่านคำพิพากษาครอบครัวของหญิงสาวยืนฟังด้วยน้ำตา ไม่มีความรู้สึกสะใจไม่มีชัยชนะมีเพียงความโล่งใจปนเศร้าที่ความจริงไม่ถูกฝังไปพร้อมเวลาอีกต่อไปชื่อของเธอถูกกล่าวถึงอย่างเป็นทางการเป็นเหยื่อไม่ใช่แค่ข่าวเก่าในแฟ้มฝุ่นจับวัดหลายแห่งออกมาทบทวนบทบาทของตนพิธีกรรมต้องห้ามถูกยกเลิกพระที่เกี่ยวข้องกับคำสอนนอกตำราถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดผู้รอดชีวิตเริ่มกล้าพูดกล้าเตือน และกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเชื่อโดยไม่สงสัย คืนหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนี้เดินผ่านศาลเล็กหน้าบ้านผู้ตายธูปดอกใหม่ถูกจุดแทนของเก่าเขายืนนิ่งฟังความเงียบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดเริ่มของโศกนาฏกรรมก่อนจะตระหนักว่าความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ก็ยังมีค่าหากมันช่วยหยุดไม่ให้ความเชื่อผิดๆพรากชีวิตใครไปอีกเรื่องนี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงว่าศรัทธาที่ไม่ถูกตั้งคำถามอาจกลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่สุด และความไว้ใจหากมอบให้ผิดคนก็อาจกลายเป็นเชือกเส้นเดียวที่เปลี่ยนความหวังทั้งชีวิตให้จบลงในค่ำคืนเดียว